นั่งสมาธิ หรือจะสวดมนต์มันเดียวกัน คือทำใจให้มั่น
ครับ
สมาธิคือทำใจให้มั่น มั่นคงใน สิ่งที่คิด
ค่ะในอารมณ์เดียว
สิ่งที่สวด มันอยู่ในองค์เดียวใช่ไหม
ใช่ใช่
การนั่งสมาธิเนี่ย มันอยู่ในองค์เดียวไม่ได้หรอกนะ ถ้าคุณนั่งสมาธิอยู่ในองค์เดียวได้เนี่ย
ยาก
คุณมีฤทธิ์แล้ว คุณไปฝึกฤทธิ์ได้เลยนะ ถ้านั่งแล้วนิ่งสักหนึ่งวันได้เนี่ยโอเคไปฝึกฤทธิ์ได้
ยาก
มันนิ่งมันไม่ได้ เพียงแต่ นั่งแล้วมันสงบมั่งไม่สงบมั่ง ตอนที่สงบมันคือ มันก็สงบ
แป๊บๆ
มันไม่สงบคือไม่สงบคือไม่คิด
ครับ
จิตมันไวคิดไปคิดมา การที่จะศาสตร์หลวงปู่ดูเนี่ยการที่จะทำให้มันนิ่งได้เนี่ยยาก เราต้องเอาจิตเนี่ยไปฝากไว้กับกระแส เคยถามท่านว่าถ้าจะผมจะฝึกฤทธิ์เนี่ยในชาติปัจจุบันเนี่ย มันประมาณสักกี่ปี ท่านบอกถ้าเองมีของเก่าอยู่เนี่ย ไม่ต่ำกว่าสิบปียี่สิบปีถึง
อืม
จะได้
ครับ
เพราะมันต้องไปอยู่วิเวกนะ อยู่ที่อยู่ไปอยู่วิเวกมันต้องการวิเวกจิตต้องวิเวก ถึงจะได้แต่ถ้าเอง เอาจิตเนี่ยไปผูกไว้กับพลังงานที่อยู่ในโลก จะเป็นไตรสรณคมหรือจะเป็นจักรพรรดิ หรือจะเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย จิตเราก็อยู่ที่กระแสนั้น
ครับ
พอน้อมไปนี่พลังงานก็กลับมา ต้องใช้เวลา มันก็จะเป็นบุญญฤทธิ์บวกอิทธิฤทธิ์
ครับ
มันเป็นทิพยอำนาจ
ครับ
คือมีฤทธิ์ คือจิตมีฤทธิ์ไง มันพิสูจน์ได้ท่านบอกเวลาเรานึกไปเนี่ยมันจะเป็นตามที่เรานึกถ้าเรามี
ครับ
นี่คือเรื่องสมาธิไง ในการข้างหน้ามันก็จะ นิ่งไปเองนะ
เหมือนเหมือนทำบ่อยๆแล้วเกิดความชำนาญอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่
ตอนตอนแรกๆมันเหมือนช้าพอหลังๆมันจะเหมือนเข้าสมาธิได้เร็วขึ้นหน่อยหนึ่ง
ไม่ใช่ ใช่ ไปสอนไปฝึกที่ไหนเขาก็จะสอนเรื่องเรื่องสมาธิเรื่องแบบนี้ทุกทุกวัด แต่บางวัดเขาให้ อ้าวหลับตา นิ้วโป้งชนกัน หายใจเข้าพุทหายใจออกโธใช่ไหม
ครับ
บางคนสวดอิติโส กลับไปกลับมา
ครับ
บางสำนักนะบางสำนักก็ ตั้งแต่อิติปิโสทั้งสวากขาโตกลับไปกลับมาเป็นคำภาวนานะ มันจะบางคนก็ชอบสั้นบางคนชอบยาวบางคนจับลมมั่งอะไรมั่ง แต่ในศาสตร์หลวงปู่ดูคือใช้ไตรสรณคม นึกถึงกรรมพระ จิตอยู่ที่พระอยู่ที่คำภาวนาจิตอยู่ที่ภาพอยู่ที่ภาพท่านนึกถึงภาพท่าน แล้วก็ภาวนาไปสั้นหรือยาว ก็ได้ สั้นคือพุทธังธัมมังสังฆังอะไร พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสังฆังสรณังก็ไปเรื่อยๆบางคนก็ใช้บทจักรพรรดิไป เรื่อยๆ มันจะหายไปทีละอย่าง ถ้าจะเอาสมาธิอ่ะ มันจะหายท่านบอกมันจะหายไปทีละอย่าง มันก็เหลือนิ่งๆแต่มันทำยากนะ หลายปีท่านบอกไม่ใช่จะ คือไม่ต้องไปเถียงกันเรื่องสมาธิ สมาธิคือจิตมั่นคงในที่ใดที่หนึ่งนะคือสมาธิ คือการฝึกสมาธิ ถ้าฝึกได้ นั่งได้เป็นวัน หลายวันหลายวันเนี่ย นั่นคือเตรียมตัวจะฝึกฤทธิ์หรือฝึกความรู้พิเศษทางพุทธศาสนาได้ทุกอย่างท่านบอก จะฝึกหูทิพย์ตาทิพย์จะฝึก เจโตอะไรได้หมดอ่ะ
สิบกองเนี่ยนะ
ได้หมด จะไปฝึกกองอื่นก็ได้ มันอยู่อย่างเดียวว่า ทำให้เป็นหนึ่ง ก่อนนะ ที่พระป่าทั่วไปฤาษีทั่วไปมันต้องการอย่างเดียวนะคือจิตเป็นหนึ่ง คุณจะทำยังไงก็ได้นะ เพราะนั้นเรื่องสมาธิเขาจะไม่เถียงกันนะตามสำนักต่างๆมันอยู่ที่จริต
นั่งมองใบไม้ อืม
จริตแต่ละคนบางคนชอบสั้นบางคนชอบยาวบางคนสวดทั้งวันนะ สวดเนี่ยจิตมันก็เพลินอยู่กับสวดมันก็เป็นสมาธิจิตไม่ได้ไปไหนฮะ อย่างหลวงตาเนี่ยจิตไม่ไปไหนอยู่ที่หลวงปู่
อืม
เพราะมันมันอยู่ตรงนั้นไง มันนานแล้วไง
แต่รู้สึกว่าศาสตร์ของหลวงปู่ดูเนี่ยจะเข้าสมาธิได้ง่ายเพราะว่าท่านให้ทำจิตสบายอะทำสบายแล้วจะนั่งท่าไหนก็ได้แถวให้สบายแล้วก็สวดไปเนี่ยมันจะเร็วกว่า
ถูก ใช่ เร็วเพราะมันฝึกที่จิต
ค่ะเนี่ยจะเร็วมาก
เน้นเรื่องจิตนะ คือการบังคับมันจะยาก เคย เคยเห็นนะ เด็กๆเนี่ยอายุยี่สิบกว่าเนี่ยนะขัดสมาธิเพชรเลยขัดเลย ใช้ความอดทนเอาเลย ต้องยกไปนะ ยกเลยฮะสามชั่วโมงนี่ยกเลย
เออ
บางคนสติฟั่นเฟือนก็มีเหมือนกัน คือไปบังคับมันและกำลังไม่มี
ครับใช่
ไปบังคับมัน มันก็ มันก็ภาพ ภาพสารพัดภาพเกิดนะ โดยความนึกนะ เจอที่ถ้ำก็มี มีสององค์มั่ง ลักษณะนี้ แก้ไม่หายด้วย
หลวงตาครับ บางคนที่ผมเคยคุยเรื่องสมาธิหรือการฝึกอะไรเงี้ยครับ เวลาเราบอกว่าทำใจให้สบายทำกายให้สนุกเขาก็จะบอกว่า คุณก็ติดในสุขนะสิอย่างนี้คุณก็ไปไหนไม่ได้คุณก็ติดอยู่ในสุขผมก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรเขา
เขายังไม่ไม่รู้คำว่าสุข
ครับ
ยังไม่รู้สุขไม่รู้ฮะ สุขจากสมาธิยังไม่รู้ สุขจากโลกไม่รู้ ทุกข์ก็ยังไม่รู้เลย พวกที่ถามส่วนมากเนี่ยจะอ่านมาแล้วก็ถาม
ยังไม่เคยทำ
อืมใช่ครับ
ไม่ปฏิบัติ
บางคนถามเคยถามหลวงตาว่าผมนั่งนิ่งๆแล้วอะไรผมจะต่อผมจะทำอะไรต่อไหม ปัญญาอ่อนมากเลย
เออใช่
เพราะถ้าคนนิ่งแล้วมันจะถามไหมล่ะ
ปัญญามันจะเกิดขึ้นมาเองใน
ไม่ถามนะครับ
ถ้าเขารู้ว่าเขานิ่งเขาถามไหม
สมาธิ
ไม่ถาม
เขาไม่ถามนะ
ไม่ค่ะ มันจะเข้าใจเป็นปัจจตังอะค่ะ
ไม่ถามเลยถ้ามันนิ่ง ถามหลายคนว่าถ้าผมนิ่งๆผมจะต่อไปยังไง
ปัญญา
นี่คือปัญญาอ่อนท่านบอก คือไม่พิจารณา ไม่ใช่สมองไง ไม่สมองพิจารณาว่า ไอ้ที่ถามไม่น่า ไม่ใช่
เหมือนที่หลวงปู่สอนให้ใช้ปัญญาใช่ไหม
ไม่ใช่เลย ใช่ อย่างภาพที่ท่านเห็นท่านต้องให้ใช้ปัญญาดู
ใช่ไม่ใช่เขานิ่งไม่จริง
ใช่ มันมันเป็นอุปทานหรือเปล่า
คือบางทีเขาอ่านมาเยอะเกินคือล้ำเส้น
ถูก นั่นน่ะ
ตีกันเอง
มันมันก็เลย เอาอะไรแน่นอนไม่ได้ฮะอารมณ์ก็อย่างเดิม ความคิดก็เหมือนเดิม
ครับ
สิบปีก็ยังเหมือนเดิมกันนะ
คือ
ไม่เปลี่ยนแปลงเลยฮะ
ครับ
อย่างนั้นมันไม่ได้
แต่ว่าหนูว่าจริตเปลี่ยนได้นะคะตอนแรกหนูเป็นคนที่ มองแต่ภาพหลวงปู่ได้เมื่อก่อนหนูไม่ชอบเลยสวดมนต์ขี้เกียจค่ะขี้เกียจสวดมนต์มากแต่เดี๋ยวนี้พอเริ่มมาสวดอยู่กับหลวงตาก็เลยสวดบทพระมหาจักรพรรดิแต่พอสวดไปสวดไปรู้สึกว่ามันก็มีความสุขอะค่ะ
ก็ดีฮะ
อันนี้เรียกว่าเปลี่ยนจริตปะคะ
ใช่
บวชชีเลย
มันก็เปลี่ยน
สาธุ
สาธุ
คือความสุขจากสมาธิเนี่ยท่านว่า
เดี๋ยวเธอไปอยู่กับพี่
มันจะสุขฮะ มันจะสบาย
ค่ะ
แล้วมันสบายไปเรื่อยๆมันจึงนิ่งๆ
สาธุ
ถามว่านิ่งๆนี่เป็นอะไรก็เป็นพรหมท่านบอก
อืม
นิ่งๆคือได้ยินเสียงอยู่นะแต่มันไม่รำคาญนะเขาคุยกันนะไม่รำคาญ
ครับ
นี่คือจิตที่เป็นพรหมแล้วท่านบอก
แต่
จิตที่เอามาใช้งานได้ละ
แต่ก็พอสมมุติว่ามีอะไรมาแบบเล้าค่ะสิ่งเล้าเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะโกรธทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเราก็ยังไม่นิ่งพอใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋อมันนิ่งตอนที่สวด ตอนกระแสมาก็ยังโดนอยู่
กระแสมันมา
กระแสมา ยังโดนอยู่ คือแต่มันก็มันก็ช้ากว่าเมื่อเก่า
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยมันไวกว่านั้นอีก ถ้าโดนนะพัวเลย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ยังมีการยังคิดว่าเออ สวดจักรพรรดิอะไรนะแต่ก็ยังปุ๊กปุ๊กปักปักอยู่แต่ก็สักพักมันก็จะหาย มันลดลงทีละหน่อยท่านบอกว่ามันไม่ใช่ลดลงไปทีเดียวไม่ได้
แบบถ้าโมโหมากๆหนูก็บอกสัพเพอยู่
มีหลายคู่สมัย สมัยหลวงปู่ท่านอยู่นะที่จะเล่าให้ฟัง ผัวเมียเนี่ย เวลาเถียงกันเนี่ย เมียบอกกูไปฟ้องหลวงปู่
<laughs> หนูจะไปฟ้องหลวงตา
เขาเขาจะว่ามันก็จะหยุดนะตรงนั้นมันจะหยุดนะ มันมีบางบางคนก็จะจุดธูปหาหลวงปู่
โอ้
จุดธูปหาท่านเลย จะ บรรเทาทุกข์ คือ ระบายทุกข์ให้ท่าน เพื่อบรรเทามัน ใช่ไหม มันไม่มีใครแล้วฮะ
ไม่มีที่ยึดยึด
ไม่มีที่ก็จุดธูปที่รูปท่านแล้วก็บรรเทาไป คือ
ระบาย
หลวงปู่ช่วยได้ทุกเรื่อง
ระบายให้ท่านฟัง ใช่ไหม
ช่วยได้ทุกเรื่อง
สักสักพักละอารมณ์จะดีแล้วพอมองแล้วหน้าท่านก็จะยิ้มแล้ว มีความรู้สึกว่าท่านยิ้มแล้วเออ เราก็คลายแล้ว มีประโยชน์นะพูดถึงสมัยก่อน